ไว้ไว้
ต้องโทรหา
มาม่า
เปิดมาก็มีท้องฟ้าสีเขียวพี่น้อง
มาม่าให้จำ
อย่าพาโอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขูสุคน
อืมอืม
สุขูสุคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยทุกหม่องทุกบอนที่เขามาเบิ่งมาชมโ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 ม โม ทุยาไม่ลูก โอ้ยอีร้อยชิรุดมืออีร้อยชิรุดมือ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้แม่แม่บืนลงเถอะนะแม่ กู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  สบายดีพี่น้อง ถ้าแม่ โอ้ย อ่างดิไอ้ไอ้ขอเลยไอ้ พาน้องเข้ามาพี่
สบายดีพี่น้อง
อืม
แม่ใหญ่อันนี้นะบริเหตุยังดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดกินให้ลูกชายเห็ดกินให้ลูกคอยแต่ละมื้อนั้นบ่ได้มีหยัง
เฮ็ดกินให้ลูกเคยอีกบ่นี่นะ
โอ้
พูดลูกสาวแล้วก็ลูกเคยพี่น้องเอ้ยแม่ยายทำกับข้าวไปฝากฝากไปให้ลูกเคยแม่เอาขึ้นกระโตกพี่แม่ มัน อืม ตั้งใจเทิงพี่
เดี๋ยวเฮ็ดร้อย
ตัวป่วนพี่น้องเอ้ยทุกคลิป
สิอันนี้
ถ้าอยู่ในเรือนนี่ต้องมีนาง
อันนี้ไม่ชุบ
ทุยาไหมลูก
เอานี่นี่เบิ่งดู
จับเอาเอาจับเอาโรซี่นะจับใส่ปากดูเอามันสอเด้ โอ้ย มึงดูนะ อืม โม ทุยาบอก เอฟ ซี ไว้ป้าลุงเอ้ย อันเบิ่งความคือดื้อของหมูแต่ละคลิปก็อย่าเบื่อน้องหมูเด้อสะลูก ทุยาทุยาไอ้ไอ้สบายดีไอ้ไอ้สบายดีไอ้อีร้อยบ่สบายดี
ดีพี่น้อง
เออโอ้บักไอ้หนาวโอ้แดงนอกกระแดงในกระแดงทุยาแม่ ไผว่าสิทุยาทุยานั่นได้ว่า
ทุญาทุญาทุญา
เออทูเอออุ้ย โอ้ยไปเบิ่งอีเมลใส่แปงน้องไอ้เบิ่งน้องถาเด้อไอ้น้องสิหัวคิดลงนะไอ้ มันดิ่นอยู่หันลายมือเลยแต่บ้านนี่กู แป้งนัวพี่น้องอันเนื้อแพะอะไรพี่น้องเนื้อแบะเย็บเย็บจานเย็บจาน <laughs> ย่างอยู่สิบแปดเดือนแล้วยังไม่ได้เที่ยงอยู่ย่างยังเซ่อยู่
ขวะ
เขาขวสุบเอิญมานอนเพียพี่น้องเอ้ย ของที่ลูกเคยเพิ่นมากที่สุด
จะจับหนูจะจับยัง
แม่ยายได้อาหารดีไปส่งลูกเขยสิไปส่งให้บอบิ๊กบอบอนอ้ายใกล้ขึ้นเฮือนอ้ายอ้ายกับเขาในเฮือนได้ออก มาพี่หูมาพี่มุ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  มุ อืม เออตาม คิดสตาร์น้องนะตีนมันคิดสตาร์น้องนะ ป้าไม่จะเสียไปเอาไปเอาโอ้ยปาก เอาไปเบิดนี่
เอาไปกันเขาต้องแบ่งกินแบ่งแบ่งกิน
โอ้
เออ
โอ้
แล้วบ่แบ่งไว้ดอกมีแต่สิแบ่งขวให้ดองสัน ให้เราไปขวเองเนาะ
ดีเลย
ผมมีบอลขวดเนาะ
บ่ได้ให้ในดองให้ได้แบ่งขว
เออไปหันละแบ่งมันเห็นขึ้นมา
โม
ละลายก็ได้ ก็ได้
พ่อแท้ มักง่ายแท้เจ้านี่ อืม <laughs> หายมันได้บ่หายมันก็ยิ้มใส่ <laughs> ป้อเหี่ยว เหี่ยวบ่ต้องแก้เด้อส่งขยาวค่ะเด้อให้มันลิ้นเปื้อนโลด
พอ
ผักหอมเลยสะ
ยัย
อ๋อปกข้างหลัง
อ้ายอยู่ด้านนอกเด้อเอ้ยเอ้ย มันกระปบแม่แม่ <laughs> ปบปะพลาดหัวคิดแล้วนะปุ๊บอย่าคิดสภาพแห้งอีเด้ โคตรว่าดื้อพี่น้องเอ้ยจะเสียอะไร บ่เคยหูเคยเห็น ร้านเรากับคนที่เจ็ดที่แปดแล้วก็บ่เคยปานนี่แล้วอะ ผักหอม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมเอ๊ะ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 เคียงเงี้ยพันล่างท่านได้เก็บ เอ๊ะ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 สิไปล้างถ้วยบ่เอาล้างให้แม่แน่แม่ขี้ข้านขี้ข้านลูกล้างให้แน่ ขี้ข้านแห้งแม่นะ ให้เจ้าล้างให้เด้อ ใหญ่มาบ่เฮ็ดนี่เจ็บโลดนี่นะอืมอืม เจ้าสิว่าได้เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อืมขึ้นนั่งเอิกแม่แล้วก็ขยโยกอยู่เติมเติม เกือบมันใจขาด มาทางนี้สุกกันเลยพี่น้องเอ้ยอ้ายประตูตามน้องเด้ออ้าย อ้าวอ้าวอ้าวลงอีหลีบัดนี้
ทิ้งลงไป
ลงอีหลีบัดนี้ลงบอลเปื้อนๆนะลิ้นเปื้อนแล้วจมใจแล้ว เมื่อยเลย เมื่อยน้ำเลย แซ่บแล้วแม่
เดี๋ยวนะ
แซ่บแล้วอ่ะแตงแตงแตงเขาสิไปก่อนแหละ
มาลงยางก่อน
เนี่ยทางไหนเลยยันขุบไพ่ค่ะดอกลูกเอ้ย อืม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 อ่ะอย่าถีบเด้อเอาเอาเอาแม่แม่แม่เพิ่นกันอยู่เขายันประตูโดนออกมาแล้วกัน แล่นอย่าแล่นนะลูกหัวปากสิแตกนะอู้ยอุอ่างเด้พี่น้องเอ้ย อืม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 ว่าอ้ายหยอกได้อันนั้นน่ะ อยู่ในคอกนั้นยังเฮง หลักออกตอนได้กับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแม่มาแต่ปินลังใส่ผู้อ้ายอย่าถีบออกมา วุ่นวายสหายะเด้อุกอ่างเด้ท่านผู้ชมเอ้ย อืมอืมอืม
โอ้ยแพ็คถุงยางแล้วมึงอย่าลืมเลย
อ่ะงมหัวงมหัว งมหัวมึงดู
ยากอะไรนี่แพ็คถุงยาง
มาเด้งเป่งปังอืม อุ้ยอายอายน้องเด้ออายเด้อน้องเด้อ จะ <laughs> ว้าตัวจริงวะ อายน้องเด้อมึงดูยุงนะบินเวอร์อยู่นะ อืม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  ผู้ อืมเดาเงือบเดาเงือบอยู่จักพี่สัง <laughs> ปู้ความซนความดื้อนี่บ่มีไผทอ เอะเด้อเอะเด้อเปื้อนเด้ออีเมียบ่ทันล่างนะเอะเด้อ โอ้ย
อย่าพาไปเฮ็ดยังแต่งอันนี้บ่ทันแล้วนี่
อย่าเบิ่งแล้วแล้วแล้วสิมาเฮ็ดนี่
ห่วย
อืมอืม อืมอืมเจ้าสิเอามันได้ติแม่จักเจ้าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาบัดสิไป
จบแล้วยังสิเรียกอีหยังอีกอยู่นี่
เจ้าบ่ต้องเมียนดอกแกป้าไว้โลดทำมาหาจังเฮ็ด ยันบ่ทันเขาไปส่งเขานี่ อ้ายอ้ายอ้ายอย่าเฮ็ดแนวนั้น
ผู้ชายแอบหายไปให้เราออกเรื่องของเราออก
อืมอืมอืม อ้าย
จับอันนี้มันจับ
โอ้ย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 อยากอยากอยากถ่ายคลิปอีแม่ก็ไปถ่ายดอกพี่น้องตกระวังเขา <laughs> อุกอ่างเอ้า อ้ายระวังเด้ออ้าวหัวตามหัวตามเอ้าเอ้าเอ้า อ้ายพอพอพอ มือว่าปากเปียกปากลายเด้อันนี้เอิ้นว่าอบพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ลูกกูลูกกู กุ้ยเฮ้ย เจ็บเส้นนี่ แซ่บบ่แม่ผักอีเลือดมีอยู่
ไม่น้อย
ผักอีเลือดละลายนี่แซ่บละหอม อู้กินฮอดผัวเฮาเด้ นั่ง อันกินข้าวกล่องบริสุทธิ์น้ำสดในหนาแลบลงแลบลง อยากสดน้ำเด้ว่าซั่นอยู่บริษัท กล่องเฮาคือมัวว่ะ โอ้ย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  อืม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  เรื่องของเธอพี่น้องเดียวเดียวเดียว อู่น้องสิตกหันเดียวอย่าแม่ เดียวประตูน้องเด้อประตูน้องเด้อ ได้แต่อาหารดีๆพี่น้องเอ้ย ของโปรดอยู่แล้วนี่เสือสุ่มเอากินขี้โผออกแล้วนี่ น้องเด้อน้องเด้อ
มันนั่นนะ
เดี๋ยว
มือมันได้มันไปหายมือมันบ่ได้มันก็ไปหาย
มือมันบ่ได้ก็ พันดองส่ง
มาแต่สวรรค์ผัด เขาก็โทษมาซีนแบก แพะก็เลยไปเอา แต่ก็
พอพอพอมาเผื่อไปใส่น้ำมันรถอีกบ่ทันเขาได้นี่
มาก็เฮ็ดกินไปให้
เจ้าน่ะบ่พอเมียนดอกไปเคลียร์กับอีร้อยโลดกรึบ ไปก่อนพี่น้องบัด หมู ผู้จับเล็กปิ้งว้าย ลูกขาเอ้ยเมื่อยเด้ สั่งมาเป็นโพดมาโพดเถอะเด้ เกินขู่เกินคน อืม เอ้าอีหยังติดหน้าผาก <laughs> เบิ้ง เบิ้งหานะร้อย เบิ้งหนานะแม่แม่จะเบิ้งหนาวด้วยแม่จะยังติดหา
บ่บ่บ่ยังอยากติดตากะติดนะ
หอดเลยพี่น้องเบิ้งสิทานเด็กหน่อยซองโตนี่ พ่อแม่แม่เขาติดโควิดนี่เขาเป็นอะไรเบิ้งอ้าโถแตกในดองเอ้ย ตายโลดบานนี้บ่แม่นน้ำเหียมาชุดทางบ่นี่นะเออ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  ป้าโถน้ำอบเหีย เอาเอา ไปถอกอีทงยางเด้อ
อันนี้แตกนะกระปุกนี่แตกนะ
บ่มันออกเอออีเมอัดบ่แจ๊บ
เออนะอีหยังอันนี้นะ
ขัวในเด้ออันนี้นะนอนเพีย
อืมตาแซ่บตาแซ่บ
เอาของลูกของอันแซ่บลูกเคยแล้วเฮ้ย
ในในสกัวอยู่วัฒนา
เอาสาวสั่นหั่นเด้จะเบิ่งเฮ้ยมันลายเติบได้ขนาดกระแบงเอา
อันนี้ก็คั่วเป็ดปิ้งเป็ด
ห้าเป็ดนี่นะ
บ้าถูกอาหารดีพี่น้องปิ่งเป็ดปิ่งเป็ด เขาคือได้กินอาหารดีเถอะวะ
อันแรกบักบิ๊กว่าจะเข้าไปอยู่เด้เนาะ
พูนโอ้ย
บักบิ๊กบ้านมือใดก็แม่นเรานะ ได้กินอาหาร
อันเบิ่งดูอันนี้นะ มันลายเติบอยู่กระแบงกินคันสิให้สาวสั่นนะกะขัวเด้อ
เออให้แม่กูอะ
ผู้ ขัว
หลายเติบอยู่ได้นะ
แบ่งกินแบ่งกิน
เอาเอาเอาโพดโพด แต่ตรงนี้ก็สมควรขนาดเรา
แม่เท่ากูอะ อัน อย่าเข้าไปอยู่ได้หรอกกินได้
อ่ะ สมผลสบายดีเนี่ยลูก
สบายดี
ลงไปทำสบายดีครับ
สบายดีไหม
สบายดี
เออ
ฮะ ตายห่างัววะ
สม ผลเป็นอันไหนแม่ติดโควิดอีร้อยขีดอันไหนคิดฮอดแม่อยู่ คิดฮอดแห้งบ่
แม่เอาคอกเลยแล้ว
อยากให้แม่เศร้าอยู่
เจอกันหาย
จะไหนก็หายว่าถามมีนะ พ่อได้สะคิดฮอดอยู่
ทอด
คิดฮอดบ่อีสมอีสมนั่นสิให้กว่าน้องอีก
โทรศัพท์เจ๊เจ๊
มือได้ในจะกล้องเป็นยังเบิ่งเสร็จกล้องก่อน อันนี้จะว่ากล้องแน่ ถามถามพ่อเขียวแล้วเป็นอะไรแม่น่ะ แต่กระบาบโอ้ยพ่อแม่บ่มีแม่ก็ติดโควิด บ่เป็นว้าวซ้ำนะ
นั่งลง
บ่จักยังซ้ำผู้น้องนะหากว่าเป็นซื่อๆบ่พ้น หายบ่
อีตัวนี้นั่น มื่อน่ะป้ามามาจะน้อยว่าน้องแม่ไปน้องแม่มาก็หายหายเลย อีชุบว่าไงก็หาย
บ่แม่นจังได๋ก็หายบ่จักนี่นะสิหายแล้วบ่จักนี่นะ
ป้าบอกว่าน้องแม่จะน้อยก็หายไปแต่ปัญหาแค่คนก็เอาปิ้งมาได้ดอง
คิดฮอดก็อดเอา ยินบ่ยินบ่
พอแล้วไหม
คิดฮอดก็อดเอาเด้อ โทรมาให้กำลังใจแม่เด้อ โทรหาแม่นะเว้าแนวใดแน่
แม่เป็นอะไร
อืม แล้วยังอีกบัดนี้เว้านำแม่น่ะ
หนู
เอ้าตัวเองเว้าก็บ่ฮู้ <laughs> อีเตี้ยพ่อมึงเด้ซะโทรหาอยู่
มื้ออื่นนะ ท่านอีแลอยากได้กบเลยมันโทรมาเด้อ
โอ้
เออ
เนี่ย
ไผโทรมาน่ะ
เนี่ยโอ้ไม่เลย
ไผโทรน่ะพ่อบ่ ไผโทรมา
เบิ่งดู
หาสามหนึ่ง
แม่มันพอมัน
เอาโทรหาพ่อเอาเว้านำพ่อมึงดูเอาโทรหาพ่อพ่อสามารถฟัง
เอามาโทรแล้ว
โทรแล้ว
โทรแม่
โทรแล้ว
เอ้าสิเปิดลำโพง
เออเปิดลำโพงเว้านำกันเอา โอ้ยลูกข่อย นางเว้านำกันเว้านางเว้านำน้องนะ
ได้มากินบ่
อืมเตี้ยเอ้ย
ยังคือมีเพลง บ่มีเป็น
เอา
โอ้ไม่ยัง โอ้ฮะ
อ้าวบ่แม่นพ่อเพิ่นเศร้าสั่น
มาเพลงมาเพลง อะยัง
ลาเลยพี่น้องเอ้ยพอก็เลยก็แซ่ได้เพียงเด้อ
เออ
เด็กน้อยสองโตพ่อแม่กักขังแถมแม่ติดโควิดอีกอี
อะยังก็
มา
กาแฟ